ธุรกิจเหรอคะก็
ก็ดีก็ขายเรื่อยๆเออ
ก็ยังทำอยู่เออแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ happy ดี
อย่างอย่างล่าสุดมีกระแสข่าวว่าเหมือนเรามีปัญหาปัญหากันเกี่ยวกับธุรกิจ
จริงๆไม่เคยมีปัญหากันเลยอะตั้งแต่คบกันมาแบบเป็นสิบปีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจทุกอย่างแบบมันมันธรรมดาธรรมดาเนอะที่เราต้องแบบว่ามีคุยกันแต่ว่าไม่มีการโกรธกันไม่มีเถียงกันอะไรที่เป็นข่าว
ใช่ คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอะค่ะว่าไอ้ปัญหามันมีไหมมันมีอยู่แล้วแหละมันเถียงกันนู่นนี่เรื่องของแบบความไม่ลงรอยกันว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างนี้เราจะทำอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้แบบแตกกันหรืออะไรกันเจนเชื่อว่าบางทีเพื่อนกันน่ะทะเลาะกันเรื่องเลือกร้านกินข้าวยังได้เลยอะเพราะฉะนั้นทำงานร่วมกันมันมีกระทบกระทั่งเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามัน
แต่ว่าปัญหามันจบภายในวันเดียวอยู่แล้วอะ
ใช่ ใช
ยอดการขายถือว่าโอเคไหมคะ
่
ก็ happy happy ดีกว่าที่คิดอะ
โอเคนะดีดีดี
ตอนแรกมันดูเหมือนว่าเราเปิดตัวกันแรงมากเลยในธุรกิจของเราแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าซบเซาลง
เออ อ๋อก็ยังโอเคยังขายได้อยู่ค่ะเรื่อยๆแต่ว่ามันก็อยู่ที่เราวางแผนการตลาดแล้วจะให้เราโปรโมททุกวันทุกวันเหมือนที่แบบแรกๆมันก็ไม่ใช่ช่วงการโปรโมทเนาะมันก็ต้องแบบปล่อยให้สินค้ามันขายของมันไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ใกล้หมดแล้วด้วยตอนนี้ก็เลยคิดว่าเออก็รอปล่อยให้มันหมดไปตามที่แบบว่าลูกค้าต้องการดีกว่าไม่ต้องมาเหนื่อยอะไรมากมายอะไรเงี้ย
แต่ยอดก็ยังคงที่เหมือนเดิมใช่ไหมคะตั้งแต่
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าบางคนที่เขากินไปแล้วมันยังกินไม่หมดเนาะเขาก็แบบว่าพอได้ผลกลับมาก็มาซื้อต่อแค่นั้นเอง
เริ่มชินกันหรือยังคะกับกระแสข่าวเรื่องแก๊งเราทะเลาะกัน
ชินแล้วอ่ะชินแล้วไม่เป็นไร
ชินแล้วไม่เป็นไรค่ะเออ
ก็ดีค่ะสนุกดี
อย่างพอมันมีการแบบมีข่าวว่าเอ้ยยอดขายเราไม่ค่อยดีออกมาอย่างเงี้ยเหมือนเรามองว่ามันเป็นการ discredit สินค้าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเจนว่าไม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วคือคนที่ทานของเราอะค่ะเขาก็จะรู้ดีที่สุดแล้วทุกเราก็ได้ลูกค้าที่แบบกลับมาซื้อใหม่เยอะมากคือเพราะบางทีบางวันเนี่ยพวกเราก็มานั่งตอบไลน์กันเองบ้างก็มีเหมือนกันแล้วน้องๆก็จะโชว์ให้ดูด้วยว่าพี่ลูกค้าคนนี้กลับมาซื้ออีกซื้อไปร้อยกล่องกลับมาซื้ออีกสองร้อยกล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้อะค่ะเพราะว่าคือคุณภาพมันบอกตัวมันเองอยู่แล้ว
อ่าฮะ เออ
จริงๆในก๊วนเรามีแบบว่าปัญหาอะไรที่เคยเถียงกันเกี่ยวกับธุรกิจของเรานี้บ้างไหมพี่
ไม่ไม่ค่อยเถียงกันอ่ะเราแบบเป็นคนที่เหมือนเหมือนเวลามีอะไรก็ประชุมกันแต่ว่าเราจะมีแบบกลุ่มกลุ่มไลน์กลุ่ม
ใช่อ่ะ
WhatsApp คุยกันอยู่แล้วอะค่ะว่าว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างแต่ว่าไม่มีใครที่แบบมีปัญหาหรือว่าทำให้แบบแตกแยกหรือทะเลาะกันนะ
เออ
เออ
ไม่เคยอะเออไม่เคยทะเลาะกันเลยงง
จะจะมีขยายอะไรเพิ่มเติมไหมอันนี้ดีกว่า
จริงๆ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดหกคนก็คงคงยังไม่มีอะไรเพราะว่าเราก็แยกย้ายกันทำธุรกิจของพวกเราเองที่แบบว่ามันก็ทำหลายอย่างอยู่แล้วไงแล้วก็งานในวงการอีกมันก็ยากที่จะแบบมารวมตัวกันอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คบกันเหมือนเดิมไปกินข้าวดูหนังทำทุกอย่างกันเหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องของธุรกิจเราก็ขอให้ตัวนี้มันแบบว่าสวยงามอย่างนี้ดีกว่าเออ
ได้เจอกันบ้างไหมคะพี่เจนนี่
เจอเจ็ดใครนะ
เจอ
ได้เจอพี่เจนนี่บ้างไหมคะ
เจอนะเจอแต่ตอนนี้เขาเริ่มถ่ายละครแล้วอะค่ะก็จะกลับมายุ่งเหมือนเดิมแต่เจอ
เจอเจอบ้างค่ะเจอบ้าง เขาก็ เออใช่
เห็นล่าสุดพี่เจนนี่ลงรูปอินสตาแกรมบอกว่าเป็นคิวของแม่ เงี้ยตกใจไหมอ่ะ
อ๋อ ก็ดีค่ะ สวยอ่ะ เพราะว่าเขาชอบอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้เขาแบบกำลังเทรนด์ฝรั่งไงเขาก็ชอบแนวนี้
แต่ว่าอันนั้นคือแบบเขาตั้งใจทำเลยใช่ไหมคะไม่แบบแทนแบบ
ก็ก็น่าจะเขาอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
เขาก็คงตั้งใจแหละ
หรือว่าทำอะไรก็ไม่ไม่เดี๋ยวเขาคงมาบอกอีกทีนึงอ่ะ แต่ว่ารู้ว่าเขาชอบผิวสีนี้อยู่แล้ว
คือเปลี่ยนลุคตัวพี่เขาไปเลยใช่ไหม
ใช่
น่าจะ
คนก็ยังไปโฟกัสเอ่อไปสนใจความสัมพันธ์กับ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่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 ได้อัปเดตกันเท่าไหร่
แล้วเรารู้ไหมคะว่าตอนนี้เขามีข่าวกับพี่กึ้งด้วยอะไร
ก็รู้ว่ามีข่าวแต่ว่าเราเราไม่ได้อัปเดตว่ายังไงคบกันหรือยังไงแบบเราให้ทุกอย่างแบบมันออกมาจากปากเขาดีกว่า
รู้ตามข่าว
เพราะเราก็ โหเยอะแยะอะทำงานทุกวันแล้วก็มีธุรกิจนู่นนี่นั่นอีก เพราะฉะนั้นแบบการมาอัปเดตกันแต่ละทีเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องแบบความรักอย่างเดียว บางทีก็มากินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้คุย
ไม่ค่อยอะค่ะ
จริงๆในกลุ่มได้เจอหรือว่ารู้จัก
รู้จักไหม
เจนเจนก็รู้จักนะคะคือเจอกันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้สนิทนะคะ
รู้จัก ก็รู้
แล้วขอค่ะ ระวังระวังโดนเหยียบเมื่อกี้ช่างภาพก็